ถ้าเราเจาะถ้าเราเจาะพอดีมันก็ไม่ออกนะ ต้องหาพอดี ประมาณนี้ ต้องลองผิดลองถูกก่อนเนาะ กะมันพอดี อ่า อันนี้อันนี้ก็ลองผิดลองถูก ได้อันนี้พอดีละเนาะ นี่ก็ไป เอาไปมัดใต้ต้นไม้ไว้ นี่ก็อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง ต้นนี้ต้นไม้ใหญ่เออต้นไม้ใหญ่ก็ต้นไม้ใหญ่ก็ขวดใหญ่หน่อยแหม
ปลูกใหม่นะเจ้า
อ่าปลูกใหม่ปลูกใหม่อันนี้อันนี้ก็เป็นแบบน้ำหยดแบบง่ายๆโดยใช้นี่มันก็หยดไป อันนี้อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งอันนี้เขาเรียกน้ำหยด น้ำหยดแบบแขวน อ่า อันนี้ก็หยดไปเรื่อยๆคราวนี้หลักของการน้ำหยดมันดียังไง น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อน น้ำหยดลงไปอย่างนี้ มันลงลึก ถ้าเราลดน้ำเป็นไง ลากลงหายไปเลยแต่น้ำหยดนี้ไม้ผลมันจะได้รับประทานแล้วมันจะได้อะไรนะมันจะรับประทานมันจะได้ดูดใช้กิน ถ้ายิ่ง ยิ่งแดดออกเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราเราไปสาธิตตรงนี้ไปตากแดดยิ่งแดดออกมันเกิดไอ แล้ว ในช่วงที่มาน้ำอยู่นี่มันเป็นไง มันก็เกิดความชื้น มันก็เหมือนกับเอาความชื้นไปให้มันเกิดบริเวณ แล้วรากไม้เนี่ยมันก็จะมาสุมกันอยู่ตรงนั้นแหละ มันเหมือนกับเราจะเอาอะไรไปให้มันก็มามันจะมันจะมาหามันเอง มันรู้ว่าตรงไหนมันชื้นมันเย็นอันนี้นี่ก็เป็นวิธีการเจาะแบบ อันนี้เจาะแบบ เจาะแบบเจาะเนาะแล้วขวดอันนี้หนึ่งอย่าง นี่แบบแบบไหนนะอันนี้แบบ ซึมเนาะรูเหลือซึมใช่ไหมนี่ก็เหลือเท่านี้อันนี้ก็คว่ำลง อันนี้ก็ระเหยไปที่สองทางละ อันนี้ถ้าเราอยากจะแขวน อยากจะแขวนเราก็เจาะก้นอ่ะ เจาะก้นแต่เราก็ ถ้าเจาะก้นตรงนี้เนี่ย มันก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้ามันไหล มันอยู่ที่คันขวดแข็งไม่แข็งด้วย ถ้าเป็นขวดแบบไอ้อะไรนะน้ำยาล้าง น้ำยาเมื่อกี้เห็นอยู่แต่มันไม่หมดไม่ได้เอามาด้วยอันนั้นก็เจาะเจาะก้นแล้วแขวนได้ ที่น้ำยาล้างห้องน้ำ อันนั้นมันจะมีฝาแล้วก็คว่ำหน้าลงประยุกต์ออกคว่ำหน้าลงแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ปากตัวฝาขวด นี้นี้อย่างละ แต่อยากจะแนะนำก็แต่คนงานเขาที่สำนักงานเขาเขาชอบสองแบบ เขาเขาใส่ไปแล้วแล้วก็สาธิตแล้วเขาก็ต้องรดน้ำบ่อยและอีกอย่างความชื้นเนี่ย มันก็จะเกิดไอขึ้นมาเดี๋ยวเราไปตากแดดดูแล้วกัน ไอก็ขึ้นอย่างเงี้ย นี้นี้ก็เหมือนกันไอก็ขึ้น สองแบบเนาะง่ายๆถ้าแบบนี้ก็ไปประยุกต์ อันนี้อันนี้แบบน้ำน้ำหยดนี่ไหมไอนี้อะไรกัน อันนี้ก็น้ำน้ำซึมฝังฝังในดิน ฝังในดินก็ให้โผล่มาประมาณสักเมตร ให้มันรับแดดเพราะแดดเราหาง่ายอยู่แล้ว ไม่ยาก อันนี้ง่าย <laughs> อันนี้ก็ใช้ประยุกต์ใช้น็อตมาหมุนเอา ถ้าจะแขวนถ้าจะแขวนก็ต้องไปเจาะเจาะอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันไหลอย่างนี้แล้วก็ ถ้าเราไปเจาะข้างบนเนี่ย มันก็ยิ่งไหลเยอะ ไม่แนะนำให้เจาะแต่ถ้าจะเจาะใช้ขวดขวดอะไรนั่นน่ะ